โอ้โหต้องยอมรับจริงๆล่ะครับว่านี่คือปรากฏการณ์นะครับสะเทือนอาเซียนล่ะโอ้โหทีมชาติเวียดนามทีมชาติอินโดนีเซียเขาทำได้และที่สำคัญทีมชาติญี่ปุ่นทั้งเฮดโค้ชและตัวนักฟุตบอลออกมายอมรับและเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าทีมชาติในอาเซียนไม่ง่ายและเป็นเกมที่ยากโดยเฉพาะเกมที่เจอกับทีมชาติเวียดนามนั่นเองส่วนเด็กอินโดนีเซียลอยตัวไปฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วขณะที่เด็กไทยเห็นชัดความแตกต่างคืออะไรตั้งแต่การเตรียมทีมระบบการจัดการและการพัฒนานักเตะในรุ่นเยาวชนนี่คือยาขมที่ต้องบอกความจริงกับทีมชาติไทยและเราต้องกลับมาปรับปรุงอย่างเร่งด่วนไม่เช่นนั้นแล้วก็มีสิทธิ์โดนดาวทองเวียดนามและอินโดแซงแบบถาวรทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามเลยนะฮะกระแสร้อนกระแสแรงละครับต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้อะครับเพราะว่าการพัฒนาฟุตบอลเนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่พื้นฐานเยาวชนนะครับในการสร้างอนาคตนักเตะทีมชาติไทยเพราะว่าการที่เราไปมองยอดพีระมิดเนี่ยหลายๆคนคงเห็นแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันหยิบมาใช้ได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ใช้ได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ถ้าหากว่าระบบรากฐานเราแข็งแรงเนี่ยนะครับนักเตะไทยนักเตะที่ไหนก็แล้วแต่มันต่อยอดได้แล้วมันมีจำนวนเยอะทุกวันนี้เนี่ยถ้าเจ็บหนึ่งคนเนี่ยแทบจะหาตำแหน่งนั้นเนี่ยยากเหลือเกินนะครับแล้วทำยังไงครับให้ประชากรฟุตบอลและนักกีฬาของไทยยกระดับและพัฒนาไปได้ทั้งระบบนั่นเองถ้าไม่เริ่มวันนี้แล้วจะเริ่มวันไหนต้องพูดตรงๆนะครับว่านี่คือยาขมบางท่านอาจจะฟังดูแล้วเฮ้ยแหมของเราก็มีดีหรือว่าของเรายังแบบสามารถทำได้แต่บอกเลยครับว่าเราต้องพูดความจริงกันได้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามันดีเนี่ยเราสู้อินโดเราสู้เวียดนามเราไปบอลโลกได้แล้วแต่ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วมันยังไม่ดีพอนั่นเองนะครับอ่ะดูตัวอย่างเลยสื่อตีข่าวเลยนะครับบอกว่าโค้ชญี่ปุ่นเขายอมรับเวียดนามอ่ะเขาพูดตรงๆเลยว่านี่มันคือสิ่งที่เลวร้ายสำหรับญี่ปุ่นแต่ว่าการเจอกับทีมเวียดนามเนี่ยมันเป็นแบบมันยากมากนะครับในการเจอกันแล้วมันก็อยู่ภายใต้ความกดดันเด็กๆเขาวางแผนไปหมดแล้วโค้ชญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาวางแผนไปหมดแล้วสั่งทั้งระบบวิธีการเล่นแท็กติกเนี่ยให้ตัวผู้เล่นนักเตะเนี่ยลงไปแล้วก็ขยี้เวียดนามแต่เขาบอกว่าเฮ้ยพอเจอเวียดนามมันไม่เหมือนอย่างที่เขาคิดนะสินะครับมันกลับกลายเป็นว่ามันกลายเป็นคนละเกมมันมีความกดดันเวียดนามทำได้ดีนะครับถึงขนาดที่ว่าโค้ชญี่ปุ่นยังเซอร์ไพรส์อ่ะนะครับในการเจอเวียดนามสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องย้อนกลับมาด้วยว่าโอเคเวียดนามอาจจะไม่ได้สู้ได้ดีทั้งเก้าสิบนาทีแต่เวียดนามรู้ว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งไหน position ไหนแล้วควรจะต้องสู้ยังไงนั่นเองนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วทำได้จริงๆแม้ว่าจะเป็นนาทีแบบนาทีบาปก็แล้วแต่จุดโทษก็แล้วแต่แต่ว่าเขารอได้ และนี่คือวิธีการที่เขาจะใช้สู้กับทีมยักษ์ใหญ่ วันนี้อาจจะสู้ได้ดีประมาณนี้ แต่วันข้างหน้าถ้ามีแบบแผนวิธีการเล่นที่มันถูกต้องเนี่ยโอ้โหมันเห็นชัดเลยขนาดโค้ชญี่ปุ่นยังชมอ่ะส่วนโค้ชของเวียดนามคริสเตียโนโรรันนะครับโค้ชทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็ชื่นชมลูกทีมว่าเล่นได้ดีตามระเบียบตามแท็กติกแล้วมีหัวใจนักสู้คือโดนยิงอ่ะแล้วไม่ไม่ผีผามแล้วรอได้ไม่ยอมแพ้สู้จนวินาทีสุดท้ายอันเนี้ยเรายอมรับหัวใจเลยนะว่ามันต้องมีนะครับสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ล้ำค่าได้นักเตะเวียดนามเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็สู้กับญี่ปุ่นได้ทุกคนเล่นด้วยสปิริตไม่มีวันยอมแพ้แล้วก็ทำตามแท็กติกที่โค้ชวางเอาไว้นะครับแล้วตอนนี้เวียดนามเนี่ยกุมชะตาในการไปฟุตบอลโลกอยู่ที่ตัวเขาเองแล้วถ้า ยู เอ อี เนี่ยเจอนัดสุดท้ายเนี่ยชนะจบนะครับแต่ถ้าเสมอเหนื่อยนะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่าการที่พวกเขาจะชนะ ยู เอ อี ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะเออแต่ว่ามันมีพลิกล็อกไงมันก็ประมาทไม่ได้นะครับในแต่ละเกมอ่ะอันนี้ก็คือทางทีมชาติเวียดนามนะครับส่วนสิ่งที่เราเห็นเนี่ยการที่อินโดนีเซียได้ไปฟุตบอลโลกนะครับอย่างแท้จริงนะครับอย่างแท้จริงโดยที่แบบไม่ได้อิงว่าเป็นเจ้าภาพหรืออะไรไปได้ด้วยตัวเองไปได้ด้วยการผ่านรอบคัดเลือกนี่คือของแท้นี่คือของจริงนะครับเราต้องพูดตรงๆได้แล้วว่าความแตกต่างระหว่างเด็กไทยเนี่ยไอ้คำพูดที่ว่าเด็กไทยเก่งกว่าเด็กต่างชาติไม่ใช่ครับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับมันชัดเลยครับว่าเขาเก่งกว่าเขาดีกว่านะครับนี่คือเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องมาบอกกันและต้องยกระดับกันอย่างนั้นวงการฟุตบอลไทยก็จะได้แค่ ในการพูดในการเชียร์นะครับแต่สุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าทางเอริกโทเฮียนะครับก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีส่วนช่วยอินโด u สิบเจ็ด ให้ไปฟุตบอลโลกได้เพราะเขามีการสนับสนุนไงครับเราต้องมาดูว่าเราสนับสนุนบอลเยาวชนบอลเด็กของเรามากขนาดไหนทีมชาติอินโดเนี่ยเอาชนะเยเมน สี่หนึ่ง นะทุกคนนะมันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะชนะเกาหลีใต้ หนึ่งศูนย์ นะครับเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เนี่ยคงจะต้องมาไล่เรียงกันนะครับแต่ทางเอริกโทเฮียยังบอกอีกนะครับว่าการต่อสู้ยังไม่จบไม่ใช่การเข้ารอบฟุตบอลโลกแค่นั้นแต่มันคือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จะต้องทำผลงานให้ได้ดีที่สุดและดูกล้ามเนื้อแต่ละคนนะครับนักเตะอินโดมีวินัยร่างกายของเขาทุ่มเทอย่างสุดๆจริงๆสร้างกล้ามเนื้อเตรียมเข้ายิมพร้อมสู้นะครับโอเคแหละมันอาจจะมาดูแล้วชนะเข้ารอบมันอะไรก็ดีไปหมดแต่เนี่ยแหละครับเราก็ต้องมองผู้ชนะแหละครับและเราก็มาย้อนดูตัวเองว่าเราดีเท่าเขาไหมเราพอไหมนะครับล่าสุดการทำงานหนักของนักเตะอินโดนีเซียมันเห็นผลจริงๆและนี่ก็คือการที่พวกเขาได้ไปฟุตบอลโลกแบบสมใจอ่ะและถ้ามาดูกันนะครับเทียบเด็กไทยเด็กอินโดเนี่ยเขามีอะไรแตกต่างกันทำไมเขาถึงไปได้นะครับก็ต้องบอกว่าเมนสแตนเนี่ยลงเอาไว้ว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขามีโครงสร้างเยาวชนนะครับมีระบบลีกมีระบบบอล ทั่วทุกแห่งภูมิภาคเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีระบบ Verify ก็คือคัดเลือกเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับในยุคที่มีการแข่งขันฟุตบอลโลกระดับเยาวชนเป็นเวทีพิสูจน์แล้วก็คือมันพิสูจน์อะนะเวทีเด็กๆเนี่ยถ้าคุณไป ยู สิบเจ็ด ได้อ้าวนั่นหมายความว่าคุณมีหวัง ยู ยี่สิบ ถ้าคุณไป ยู ยี่สิบ ได้นั่นคุณมีหวังโอลิมปิกถ้าคุณไปโอลิมปิกได้นั่นหมายความว่าคุณมีหวังไปฟุตบอลโลกมันไล่เรียงอย่างนี้แบบเห็นได้ชัดเลยครับคือคุณลองไปไล่เรียงตามชาติต่างๆที่ไปฟุตบอลโลกในชุดใหญ่เนี่ย ชุดเด็กๆเขาก็จะต้องมีชุดที่เป็นความหวังแล้วก็ไปฟุตบอลโลกเช่นเดียวกันเนี่ยเขามีระบบตรงนี้นะครับส่งเด็กเข้ามาจากระดับท้องถิ่นเข้ามาคัดเลือกแล้วก็นำนักเตะเนี่ยเข้ามาสู่ระบบอย่างเช่น Elite Pro Academy อย่างเงี้ยระบบลีกเยาวชนระดับอาชีพเขามีแบบโอ้โห ยู สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ คุณจะปรับอายุเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณแต่เขามีทุกรุ่นนะแล้วยังมีการสนับสนุนจากสโมสรชั้นนำอะสมมติว่าเป็นลีกาใน อินโดนีเซียก็เปอร์ซิบบันดุงอะไรเงี้ยบาหลีทุกทีมเนี่ยช่วยกันสนับสนุนนะครับโดยสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงเวลาแข่งเนี่ยให้คล้ายๆกับชุดใหญ่ตั้งแต่น้องๆยังเด็กๆมีการสนับสนุนทางด้านของทักษะเทคนิคความคิดความสร้างสรรค์สนามคือมีรอบด้านให้กับการพัฒนาเยาวชนอย่างจริงจังป้องกันการโกงอายุมีระบบ Verify ที่ผมบอกเนี่ยนะครับแล้วก็การทดสอบทางกายภาพเทคนิคร่างกายความฟิตอันนี้เขาก็มีการตรวจข้อมูลนะครับหรือประเมินพฤติกรรมนอกสนามเขาบอกจำเป็นมากไม่ใช่ดูแล้วเฮ้ยมาในสนามเล่นดีนอกสนามห่วยแตกอย่างเงี้ยเล่นโซเชียลหรือไม่มีเวลาพักผ่อนเงี้ยไม่ได้เขาไม่เอานะครับอันนี้คือสิ่งที่มันจับต้องได้แล้วมันพิสูจน์มาแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมันใช่นะครับแต่ถ้าเทียบกับเด็กไทยล่ะ โครงสร้างของอินโดเนี่ยเขามีระบบลีกเขามีระบบที่มันจับต้องได้การสร้างเวทีของเด็กไทยสำคัญมากครับเราจะเอามาก็ได้อย่างเช่นการแข่งขันท้องถิ่นเนี่ยมารวมกับลีกระดับเยาวชนมันต้องแบบเป็นหลักอะเหมือนแข่งเป็นลีกจริงๆอะนะฮะ Elite Pro League ไหมล่ะแต่ตอนนี้ทีมชาติไทยก็เริ่มแล้วนะ ยู ยี่สิบเอ็ด แต่บางทีของอินโดมันมีตั้งแต่สิบสี่ สิบหกอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบเข้ากับสโมสรอันนี้เป็นสิ่งที่ไทยต้องทำอย่างเร่งด่วนคือถ้าไม่ทำมันโดนแซงหมดหรือว่าการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยการที่ระบบต่างๆเข้ามาจับตอนนี้ไทยก็เริ่มทำแต่มันเพิ่งเริ่มครับปีที่แล้วปีนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลแต่เพราะว่าอินโดเวียดนามเขาทำมานานแล้วสนามเขาก็ยกระดับไปมากกว่าเราแล้วตอนนี้เรามี FIFA ไอ ดี Talent นะเอออันเนี้ยเข้ามาช่วยได้นั่นแหละครับและที่สำคัญรัฐบาลสนับสนุนเยาวชนถ้าหากว่าสนับสนุนมันจะพุ่งเร็วเพราะอย่างอินโดเนี่ยเขาได้เงินสนับสนุนเนี่ยยี่สิบหกล้านเหรียญบ้างนะครับในแต่ละรุ่นนะครับอย่าง ยู สิบเจ็ด อย่างเงี้ยเพื่อเตรียมแข่งเอ่อ ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียหรือว่าไปฟุตบอลโลกได้ยี่สิบหกล้านเหรียญสหรัฐนะเออโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากหรือว่าในบทบาทของรัฐบาลเนี่ยได้สนับสนุนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเหรียญนะครับเพื่อปรับปรุงสนามฟุตบอลยี่สิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศเพื่อให้เด็กๆได้มีสนามที่ดีแข่งกันเนี่ยแหละครับมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นแล้วต้องบอกว่าต้องพูดความจริงครับไทยเรายังสู้เขาไม่ได้เลยเรื่องของหลังบ้านแต่ตอนนี้ สมาคมเป็นหนี้อยู่ไงผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกทางไหนได้นี่ก็เป็นพัฒนาก็ต้องพัฒนานะครับแฟนบอลไทยก็อย่าเพิ่งหมดศรัทธากันแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเราเห็นเขาและเราต้องตามให้ทันนะครับอย่างนั้นเราตกขบวนอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ